คุณผู้ชมคะช่วงนี้มาอัปเดตประเด็นข่าวสารและความเคลื่อนไหวในแวดวงเศรษฐกิจและการลงทุนกันกับแพรวศินีนาสวัสดิ์พูนค่ะเรื่องบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นยังคงเป็นประเด็นนะคะที่นักลงทุนและก็ประชาชนทั่วโลกให้ความสนใจกันณขณะนี้เพราะว่าผันผวนเหลือเกินยกตัวอย่างตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมาดาวโจนส์ผันผวนหนักมากนะคะดัชนีปรับตัวร่วงลงหนักสุดในรอบกว่า 30 ปีนับตั้งแต่ปี 2530 ดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดร่วงลงเกือบ 3,000 จุดนะคะนักลงทุนยังคงวิตกกังวลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 แม้ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดได้เข้าแทรกแซงตลาดด้วยการปรับลดอัตราดอกเบี้ยฉุกเฉินแล้วก็อัดฉีดเม็ดเงินผ่านการซื้อพันธบัตรตามมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือว่า QE ก็ตามตลอดทั้งการซื้อขายเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะดาวโจนส์แกว่งตัวผันผวนลบลงไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว 12.93% ซึ่งบรรยากาศการซื้อขายก็เป็นไปด้วยความตื่นตระหนกนะคะจนทำให้ต้องมีการประกาศใช้ระบบ Circuit Breaker เพื่อพักการซื้อขายเป็นเวลา 15 นาทีซึ่งก็ถือว่าเป็นการประกาศใช้เป็นครั้งที่ 3 ในรอบ 2 สัปดาห์ นักลงทุนมีความวิตกกังวลมากขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกมาเรียกร้องค่ะให้ชาวอเมริกันระงับการจัดกิจกรรมทางสังคมเป็นเวลา 15 วันแล้วก็หลีกเลี่ยงการรวมตัวกันมากกว่า 10 คนซึ่งนี่ถือเป็นความพยายามเชิงรุกในการลดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในสหรัฐอเมริกานอกจากนั้นแล้วทรัมป์เองก็ยังแสดงความกังวลเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่เศรษฐกิจอาจจะเข้าสู่ภาวะถดถอยด้วย มาดูกันต่อนะคะที่บ้านเรากันบ้างค่ะจากเหตุที่ประชาชนไปกักตุนสินค้านะคะซึ่งเรื่องดังกล่าวทางกระทรวงพาณิชย์เองก็ออกมาชี้แจงว่าไม่อยากจะให้ประชาชนตื่นตระหนกมากจนเกินไปแล้วก็ตลาดอุปโภคบริโภครวมไปถึงความสามารถในการผลิตของผู้ประกอบการในบ้านเรานั้นยังคงมีเพียงพอต่อความต้องการของประชาชนแน่นอนซึ่งล่าสุดนะคะ ในมุมของปลัดกระทรวงพาณิชย์คุณบุญยฤทธิ์กัลยาณมิตรบอกว่ากระทรวงพาณิชย์เองไม่ได้นิ่งนอนใจต่อกรณีที่ประชาชนวิตกกังวลจากปัญหาโควิด -19 ทำให้เร่งซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจนหายไปจากชั้นวางของในห้างสรรพสินค้าต่างๆซึ่งตอนนี้ก็อยากจะยืนยันว่าประเทศไทยเป็นฐานการผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคที่สำคัญของโลกนะคะโดยเฉพาะเป็นผู้ผลิตอาหารทั้งอาหารสำเร็จรูปแล้วก็เป็นผู้ปลูกข้าวรายใหญ่ด้วยจึงไม่อยากให้กังวลต่อกรณีสินค้าขาดแคลนทั้งนี้ก็ได้ไปคุยกับผู้ผลิตสินค้ารายใหญ่ของประเทศกว่า 40 รายซึ่งต่างก็ออกมายืนยันค่ะว่าตอนนี้สินค้ามีเพียงพอต่อความต้องการของการบริโภคของคนในประเทศไม่ขาดแคลนอย่างแน่นอนนะคะตอนนี้ผู้ผลิตสินค้าเองก็สามารถผลิตสินค้าได้ประมาณ 40% ยังมีความสามารถที่จะผลิตสินค้าได้อีก 30% ตอนนี้ก็ขอความร่วมมือไปยังห้างสรรพสินค้าให้ช่วยดูแลความเรียบร้อยดังกล่าวด้วย มาดูที่มุมมองของฝั่งธนาคารไทยพาณิชย์กันบ้างคุณผู้ชมล่าสุดประเมินแล้วก็คาดการณ์ภาพรวมเศรษฐกิจไทยในปีนี้นะคะอาจจะไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ตั้งแต่ต้นปีก็ปรับลดประมาณการการขยายตัวทางเศรษฐกิจไทยลงอย่างต่อเนื่องและล่าสุดนะคะก็ปรับลดคาดการณ์ GDP ในปี 2563 กลายเป็นหดตัวที่ลบ 0.3% ในกรณีฐานจากการประเมินเดิมที่ 1.8% แล้วก็มีความเป็นไปได้สูงที่เศรษฐกิจไทยอาจจะเกิด Technical Recession ในช่วงครึ่งแรกของปีนี้นะคะซึ่งทาง EIC ของธนาคารไทยพาณิชย์คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจไทยน่าจะเริ่มเห็นสัญญาณการกลับมาฟื้นตัวแบบช้าๆในช่วงปลายไตรมาสที่ 3 ตามสมมติฐานนักท่องเที่ยวต่างชาติที่อาจจะทยอยกลับเข้ามาในช่วงเวลาดังกล่าวพร้อมทั้งอาจจะมีมาตรการสนับสนุนด้านเศรษฐกิจทั้งนโยบายการคลังและนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายมากขึ้นด้วยค่ะ นี่ก็เป็นประเด็นและความเคลื่อนไหวในแวดวงเศรษฐกิจและการลงทุนที่รวบรวมมาฝากคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจอื่นๆกันต่อค่ะ